คนถือผี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผีป่าผีดอยอยู่สองตน นับถือกันเป็นสหายรักกันมาก เมื่อแรกเริ่มที่จะมาเป็นเพื่อนกัน ก็ได้กินน้ำสาบาน สาบานว่า ถ้าใครต้องการจะได้อะไร ถ้ามาหามาขอความช่วยเหลือ ก็จะให้ได้หมด ยกเว้นแค่ลูกแค่เมียที่จะขอไม่ได้ วันหนึ่งก็มีผู้ชายสามคนเป็นเพื่อนกัน เดินทางเข้ามาในป่า แต่ละคนก็เตรียมข้าวปลาอาหาร เพราะว่าจะต้องไปนอนค้างกลางป่า ทั้งสามคนเมื่อเดินทางมาถึงก็มืดค่ำ ก็ตกลงที่จะนอนกันกลางป่า ที่มีผีตนหนึ่งรักษาอยู่ สหายคนแรกนั้นถือคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็ไหว้หาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็นอนหลับไป ส่วนสหายคนที่สอง ถือคุณพ่อ คุณแม่ ก็ไหว้รำลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ แล้วก็นอนหลับไป ส่วนสหายคนที่สามนั้น ถือผี ก็ฝากชีวิตไว้กับธรณี เจ้าที่เจ้าแดน ให้ปกปักรักษา แล้วก็หลับไป ในคืนนั้น ผีอีดอยก็มาเยี่ยมเพื่อนผี เลยชวนเพื่อนผีออกไปเที่ยว สหาย วันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันในป่าไหม ผีสหายนั้นก็ตอบไปว่า โอ้ วันนี้ข้าไปไม่ได้หรอก เพราะมีแขกแก้วเมืองคนมาพักมานอนที่นี่ ข้าจะต้องอยู่ดูแลรักษาเขา ก็เลยไปไม่ได้ ผีอีดอยก็เลยถามว่า เขามากันกี่คนเหรอ มากันสามคน เออ ถ้างั้นข้าขอสักหนึ่งคนเถอะ ผีสหายก็ตอบไปว่า โอ้ ไม่ได้หรอก คนหนึ่งเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า คนหนึ่งก็มีพ่อแม่คอยปกปักรักษา ส่วนอีกคนหนึ่งก็ฝากชีวิตไว้กับข้านี่แหละ ผีตนที่เป็นเพื่อนได้ยินดังนั้นก็โกรธ เลยต่อว่าสหายของตนไปว่า ตอนที่สาบานเป็นเพื่อนกันนั้น ก็ว่าไว้ว่า ไม่ว่าอะไร จะขออะไร ก็จะยกให้หมด ยกเว้นลูกเมียไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ข้ามาขอคนจรนอนป่า ก็ไม่แบ่งให้ข้า ลืมคำสาบานไปแล้วเหรอ ผีสหายตนนั้นเลยคิดว่า เออ คนของข้าก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ คนที่มันฝากชีวิต ฝากจิตใจไว้กับข้านี่นะ ถ้างั้น สหายก็เอาคนนี้ไปเถอะ ผีดอยตนนั้นก็เลยเข้าไปในป่า แล้วแปลงร่างเป็นเสือมาลากเอาคนที่ถือผีนั้นไปกิน จึงเชื่อกันว่า คนที่ถือผีนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ จึงไม่นิยมนับถือผีกัน ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ก็ยังมีกลุ่มบุคคลไทยหลายๆกลุ่มที่ยังนับถือผีสางนางไม้เทวดาอยู่ เรื่องนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ